คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ 11 นะครับผมกันยายนพ.ศ. 2566 กับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีหลวงปู่ทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับ2งวดติดนะครับงวดก่อนก็71นะครับงวดนี้นะครับบารมีปู่ก็ให้นะครับแอดคิมก็เขียนให้นะครับเห็นเป็น260นะครับ269นะครับเพราะว่า9กับ6มันก็9กับ0มันคล้ายๆกันนะครับเหมือนปู่อยากให้เป็น0นะครับก็ตีเป็น260นะครับ290นะครับก็ตัดออกนะครับ20 29 09นะครับก็ได้มีความโชคดี20นะครับก็ได้มีความโชคดี20 FC พี่น้องก็ได้มีความโชคดีก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมเลขธูปบารมีหลวงปู่ทวดต่องวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับผมรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินจะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพักคาดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพักคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคนะครับในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนสังเอเตนะยเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุ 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 ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำ วันจันทร์ที่ 11 กันยายน พศ 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวด ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมี ปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ 11 กันยายน พศ 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวด ต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับผมสำหรับแอดมินเองก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันกับแอดมินสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับสวัสดีครับ